สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะเช้านี้บางสิ่งบางอย่างนะคะมาบอกกับเราให้ทำคลิปนี้ส่งคลิปนี้ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองนะคะมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกอะไรกับคุณเราก็ไม่ทราบนั่นเองนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางหน้าบ้านหลังนี้ก่อนนะคะนะคะขอให้ท่านเปิดที่เปิดทางให้แม่หมอได้อ่านไพ่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาสื่อกับคุณส่งตรงไปถึงคุณคนที่ได้เห็นคลิปนี้นั่นเองนะคะบางสิ่งบางอย่างนั้นอยากบอกอะไรกับคุณที่นะคะเข้ามาดูคลิปนี้คะนะคะคลิปนี้ไปส่งถึงคุณเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าถึงเวลาโอกาสที่คุณจะได้รับนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีดีดีนี่ค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ ดี เอ็ม Page นะคะถ้าคุณเป็นคุณแม่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเมื่อคืนนี้ใครไหว้นะคะพระฤหัสมั่งคะดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังจะหลุดพ้นออกจากหลุมดำมีคนมีมือที่มองไม่เห็นมาฉุดรั้งมาฉุดให้คุณหลุดออกจากวิบากกรรมในครั้งนี้นั่น ตบมือสิคะตบมือสิคะจะรออะไรคะนี่คือ ดี เอ็ม Page นะคะ ดี เอ็ม Page ความสุขครั้งใหม่ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นต้นขึ้นแล้วเมื่อดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนมิถุนคือธาตุลม ลมพัดพาสิ่งไม่ดีออกไปจากที่ สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนี่คือสิ่งที่มองไม่เห็นมือที่มองไม่เห็นมาดึงคุณออกจากวิบากกรรมออกจากหลุมดำในครั้งนี้นั่นเองนะคะโอ้เป็นแม่หมอแม่หมอโคตรดีใจเลยนะคะนี่คือบางสิ่งบางอย่างส่งข้อมูลส่งเมสเสจมาถึงคุณณเช้าวันนี้วันดีๆนี่เองค่ะนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขากำลังคุณเตรียมตัวรับโชครับทรัพย์ นะคะนี่คือการเงินเขาจะมาชี้ช่องทางให้คุณได้รับ ได้รับชี้ช่องทางนะคะให้คุณได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับช่องทางทางด้านการเงินของคุณถ้าคุณกำลังจะลงมือทำธุรกิจอะไร คุณจะประสบความสำเร็จ นี่คือสามเหรียญ สามเหรียญคือเป็นสามเหรียญที่มีแต่ความสุขนั่นเองค่ะ ใครเจอสามเหรียญไม่มีความทุกข์ มีแต่การเงินความสุขเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือความสุขเขาจะมาชี้นำให้คุณได้เรียนรู้ทางด้านการเงิน คุณอาจจะศึกษาทางด้านการเงินอยู่ หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะมีเงินเข้ามานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ แฮงแมนนะคะ มีคนมาปลดล็อกคุณเห็นไหมคะ เทวดาและนางฟ้ามาช่วยคุณนับจากนี้ชีวิตของคุณเห็นไหมคะ ช่วงจังหวะนี้เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยปลดล็อกคุณให้คุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ จังหวะชีวิตนี้นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะถูกปลดล็อกออกจากเรื่องบางสิ่งบางอย่าง นี่คือจังหวะชีวิตเมื่อถึงเวลาก็จะมาเองนั่นเองนะคะ และนี่คือถึงเวลาคุณแล้ว บางสิ่งบางอย่างมาบอกว่าคุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะ แล้วไงต่อคะ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ ไม่ถึงเวลาได้ไงคะ นี่คือ The Emperor โอกาสของคุณมาถึงแล้ว บางคนเรื่องธุรกิจการงานอะไรก็ตามแต่ความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อก็ตาม นับจากนี้มันถึงเวลาของคุณนะคะ หรือว่าคนโสดก็ตาม คนโสดก็จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง คุณเห็นไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ไหมคะ คุณเห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Empress นี่คือ The Emperor ความสุขของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าคุณเป็นคนแม่นะคะ ที่นะคะ ณ ช่วงเวลาหนึ่งมันเจอคุณอาจจะสะดุดปัญหาเรื่องบางสิ่งบางอย่างก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้ชีวิตของคุณดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายออกไปจากลัคนาราศีคุณออกไปจากราศีคุณ แล้วดาวราหูก็เคลื่อนย้ายด้วย รออีกรอบหนึ่งก็คืออีกหกวันดาวเสาร์จะเคลื่อนย้ายนั่นเองนะคะ เป็นดาวนพเคราะห์ความสวยงามนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณจะประสบความสำเร็จทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ ความสุขในครอบครัวของคุณนับจากนี้ คุณจะถูกปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะ จากวิบากกรรมจากหลุมดำในชีวิตคุณนับตั้งแต่บัดนี้นะคะ ถ้าคุณได้ทำธุรกิจ ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศ คุณจะได้เดินทางไปเทศไปต่างประเทศ ได้ทำธุรกิจการงาน หรือไปดูงานที่ต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือบางสิ่งบางอย่างมาสื่อให้คุณได้รู้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะเรือวังนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Five of Wands ในเรื่องการงานนะคะ ที่ผ่านมาในเรื่องการงานคุณจะจัดการปัญหาอย่าใจร้อนนะคะ ถ้ามีเรื่องการงานเข้ามาอย่าใจร้อนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอย่าเอาอารมณ์ไปร่วม เพราะเมื่อละเมื่อเราเป็นราชสีห์เราจะไม่เอาตัวไปร่วมกับนะคะ ฝูงสุนัขนั่นเองนะคะนะคะ อะไรก็ตาม ถ้าเราไม่ทำตัวเป็นผู้รับสาร สารนั้นก็จะส่งไปให้กับคนผู้ส่งนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือนะคะ ห้าไม้เท้า เมื่อคุณอยู่ตำแหน่งที่สูงใหญ่ คุณจะต้องเป็นคนที่แก้ปัญหานั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงานที่คุณยังแก้ไขไม่ได้ คุณก็จะแก้แก้ไขได้นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ นับจากนี้โอกาส ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อคุณไม่เอาอารมณ์ไปร่วม นะคะ ในเรื่องธุรกิจการงาน หรือจังหวะโอกาสอะไรนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คืออะไรคะ คุณจะเล็งเป้าให้ถูกต้อง คุณได้เล็งเป้าของคุณได้ถูกต้องแล้ว เมื่อคุณไม่เอาอารมณ์ไปร่วมกับเรื่องราวต่างๆ ที่มันทำให้คุณ toxic ในชีวิต คุณมองแต่เป้าหมายของคุณ คุณโฟกัสแต่เป้าหมายของคุณ เมื่อคุณโฟกัสแต่เป้าหมายของคุณ สิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จ การงานของคุณ ธุรกิจการงานของคุณ นี่คือคุณบางคนนะคะ คุณจะได้เดินทางไกล ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง อุปสรรคขวากหนามของคุณได้จบสิ้นแล้ว นั่นเองค่ะ คุณโดนปลดล็อกจากเทวดา และนางฟ้า คุณโดนปลดล็อกจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณแล้ว นั่นเองค่ะ นี่คือนิมิตหมายอันดี มีมือที่มองไม่เห็นมาฉุดรั้งให้คุณออกจากหลุมดำวิบากกรรมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องเป็นกังวล คุณจะมีความสุข นี่คือสองเหรียญ คุณจะ balance รายรับรายจ่ายของคุณได้เป็นอย่างดี การเงินที่คุณเคยสะดุดมา คุณจะไม่มีคำว่าสะดุดอีกต่อไปนะคะ คุณจะไม่สะดุดอีกต่อไปโอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะนะคะ คุณถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรมแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้ว จังหวะโอกาสมาถึงคุณแล้ว นับจากนี้สิ่งดีๆ บางสิ่งบางอย่างมาบอกให้คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะนะถ้าคุณมีคดีความหรืออะไรก็ตามแต่นับจากนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างมาบอกให้คุณรู้ว่านะคะ โอกาสใหม่ๆ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว อุปสรรคปัญหากำลังจะคลี่คลายลง และมันจะคลี่คลายลง ถ้าช้าสุดนะคะ ถ้าช้าสุดก็เดือนตุลา เร็วสุดก็ภายในเดือนนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้โอกาสทางด้านการเงินเตรียมรับทรัพย์เตรียมรับโชคนะคะ จากอะไรคะ จากธุรกิจการงานนะคะ ถ้าคุณถ้าคุณมีคดีความ คุณก็จะชนะคดีความได้รับสินไหมทดแทนนั่นเอง นี่คือสิบเหรียญ ความมั่นคง ความร่ำรวยกำลังจะมาหาคุณ ธุรกิจการงานของคุณ จากที่เคยมีปัญหา จากที่เคยสะดุด หรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณที่คุณเป็นอยู่นะนับจากนี้ ชีวิตของคุณจะมีความสุข ครอบครัวของคุณจะมีความสุข นี่คือเป็นครอบครัวใหญ่ นับจากนี้การเงินของคุณจะไม่ขัดสน ครอบครัวของคุณพ่อแม่นะคะ พ่อแม่แล้วก็ปู่ย่าตายาย ก็จะมีแต่ความสุข เป็นครอบครัวที่มีแต่ทรัพย์ แต่สินความสุขจะกลับมาหาคุณ นี่ค่ะ นี่แหละเมื่อดาวพฤหัสย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีมิถุน ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ใหญ่นั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกลัคนาราศีมีสิทธิ์รวย ขอให้โฟกัสที่เป้าหมาย ท่านบอกว่าบางสิ่งบางอย่างบอกว่าให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย เมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมาย ความยุติธรรมจะมาหาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนคุณเป็นนักมายากลนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่แหละค่ะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณเย็นให้พอ รอให้เป็น นี่คืออะไรคะ นี่คือ Four of Cups นะคะ นี่คือ Four of Cups สี่ถ้วย บางสิ่งบางอย่างในเรื่องการงาน ให้คุณเย็นให้พอ รอให้เป็น ทำตัวอย่าเป็นผู้รับสาร เมื่อเราไม่ใช่ผู้รับสาร สารนั้นจะตีกลับไปส่ง ส่งใครคะ ส่งให้กับผู้ส่งนั่นเองนะคะ ในเรื่องการงาน ให้คุณเย็นให้พอ รอให้เป็น แล้วสิ่งดีๆ จะบังเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย สาธุ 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 สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือฟ้าใหม่ของคุณนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะ นี่คือ The Death ฟ้าใหม่ ท้องฟ้าของเช้าวันนี้นะคะ นี่คือท้องฟ้าของคุณนับจากนี้ บางสิ่งบางอย่างมาปลดล็อกชีวิตคุณแล้วค่ะ เทวดานางฟ้ามาปลดล็อกชีวิตคุณ คุณเห็นไหมคะนี่ไพ่ตอบโจทย์ดีมากนะคะ มีมือที่มองไม่เห็นมาฉุดลั้งฟ้าใหม่ของคุณ ฟ้าที่มีแต่ความสุขมาเกิดกับคุณแล้ว นั่นเองนะคะ บังเกิดให้คุณได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าได้ดูคลิปนี้ บางสิ่งบางอย่างเจาะจงให้คุณได้เห็นคลิปนี้ บางสิ่งบางอย่างนั่นแหละค่ะ เจาะจงให้คุณได้เห็นคลิปนี้ด้วยเจตนานั่นเองนะคะนะคะ ด้วยเจตนาดีนะคะ เพื่อให้คุณได้รู้ก่อนว่า อีกไม่นานคุณจะได้เจอสิ่งที่มันเป็นของคุณอย่างแท้จริง และมันจบแล้วค่ะ ปัญหาเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องครอบครัวที่คุณเจอมา นั่นเองนับจากนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะคุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไหว้ดาวพฤหัสใช่ไหมคะ คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นสิ่งที่คุณทำ บางคนไม่ใช่ไหว้แค่เมื่อคืนนี้นะคะ บางคนไหว้ตลอด และบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณนับจากนี้นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณ ท่านประทานพรมาให้คุณนะคะ เดอะเดทจบแล้ว และสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือไฮโลแพน สิ่งที่คำอธิษฐานของคุณกำลังจะกลายเป็นจริงในเร็ววันนี้ อาจจะเดือนภายในเดือนนี้หลังจากดาวตรีเทพย้าย เมื่อดาวพฤหัสย้าย บางคนเมื่อดาวพฤหัสย้าย ทันทีคุณก็จะมีโอกาสดีๆ จะมีคนติดต่อ สิ่งดีๆติดต่อในเรื่องการเงินมาทำความเจรจาในเรื่องการเงิน ให้คุณได้เห็นช่องทางทางด้านการเงินและการงาน คุณจะรวย รวยเหลือๆ รวยเหลือล้น บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือทำธุรกิจต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ นี่คือ นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากบางสิ่งบางอย่างที่เจาะจงนะคะ เจาะจงให้คุณได้รับ เจาะจงให้คุณเห็นคลิปนี้ ตอนนี้ เช้านี้ หรือถ้าคุณเห็นตอนไหน แสดงว่าบางสิ่งบางอย่างเจาะจงให้คุณเห็นเวลานั้น เพราะมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งต่างๆที่อยู่ในคลิปนี้ เพราะนี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนยันเป็นคำยืนยันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้เงินไหลกอง ทองไหลมา นี่คือ Queen of Pen โอ้ ค่ะ คุณทำบุญทำทานด้วยอะไรเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะคะ คุณได้รับสิ่งนั้น เงินทองนี่คือราชินี นี่คือราชินีถือเหรียญราชินีผู้มั่งคั่งร่ำรวยคุณเห็นไหมคะ ทรัพย์ ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ทองผลไม้ที่คุณถวาย ไม่ว่าคุณจะถวายตอนไหน แค่คุณถวายบุญกุศล เวลาสวดมนต์ถวายบุญกุศลให้กับองค์พระพุทธรูปที่อยู่ในบ้านคุณ สิ่งนั้นจะบังเกิดแต่โชคลาภเงินทอง เมื่อถึงจังหวะเวลาความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว รวยเลยเลย รวยล้นๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นะคะแล้วธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะพรั่งพรูเข้ามาคุณเป็นคุณแม่ดีเด่นคุณเป็นนักบริหารที่ยอดเยี่ยมนะคะคุณเป็นผู้ที่มีความรู้รอบด้านเป็นคนเก่งนั่นเองนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้ชายนะคะอำนาจบารมีความสุขมาถึงคุณแล้วไม่แพ้กันนั่นเองนะคะนี่คือบารมีคุณเกิดยืสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณทุกคนนั่นเองเพราะอะไรคะเพราะบางสิ่งบางอย่างเจาะจงให้คุณได้เห็นคลิปนี้และมันจะเป็นของคุณอย่างเร่งรีบเพราะว่ามันขึ้น The Death ฟ้าใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะช่วงจังหวะชีวิตที่คุณรอคอยจังหวะชีวิตที่โดนสต็อป ที่มีปัญหามากมายนับจากนี้คุณจะไม่เจอปัญหาอีกแล้วนั่นเองนะคะมือที่มองไม่เห็นมาฉุดลั้งให้คุณหลุด ออกพ้นจากวิบากกรรมจากหลุมอุกกาบาตจากหลุมดำครั้งนี้ความมืดมิดในชีวิตคุณไม่ได้เจออีกแล้วเห็นไหมคะนี่คือสิ่งดีๆนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าจังหวะและโอกาสบางสิ่งบางอย่างมาปลดล็อกให้คุณนี่คือ ขอบคุณค่ะนี่คือเจ็ดเหรียญค่ะนี่คือสิบเหรียญแล้วก็นี่คือเจ็ดเหรียญธุรกิจการงานของคุณเงินทองจะเข้ามาหลากหลายทุกช่องทางเห็นไหมคะนับจากนี้จะมีแต่เงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณในครอบครัวคุณคุณปรารถนาสิ่งใดเล่าขออย่างเดียวคุณอย่าออมอย่ายมลุกขึ้นสู้นะคะไม่มีใครนะคะไม่เคยเสียน้ำตา ลุกขึ้นสู้ปาดน้ำตาแล้วลุกแล้วบอกว่าคุณคือผู้ชนะคุณนั่นแหละคือคนเก่งที่สุดคุณนั่นแหละคือคนที่โชคดีที่สุดพูดกับตัวเองแบบนี้ถ้าคุณเจอสถานการณ์บางอย่างเพราะสถานการณ์บางอย่างต้องการให้คุณได้เข้มแข็งขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างมาเปิดโอกาสความลับให้คุณได้รู้และคุณจะได้รับสิ่งนี้ด้วยความสัตย์จริงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะนี่ค่ะสิ่งที่คุณไปขอพรไว้อีกไม่นานนะคะมันจะบังเกิดเป็นเรื่องจริงถ้าคุณคิดคิดว่าคลิปนี้เป็นของคุณคุณก็นำรับสิ่งดีๆจะเข้าไปในตัวคุณและที่สำคัญห้ามพูดว่าคำขอนะคะขอคือกฎแห่ง ความขาดแคลนนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนมันจบแล้วค่ะปัญหาแลนสไลด์บางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะคุณลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นมาไม่จบได้ไงคะ The Death นะคะแล้วก็ จบแบบแลนสไลด์ปัญปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคุณรู้ว่ามันจบก็แค่ลุกขึ้นมานั่นเองนะคะ ปัญหาในเรื่องการงานนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเจอนะคะ ปัญหาในเรื่องการงาน เรื่องครอบครัวนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจบแล้วคุณลุกขึ้นมาเร็ว เพราะบุญบารมีสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำมากำลังหนุนส่งให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือความสำเร็จของคุณนะคะ The โทษค่ะ The Tower มันจบแล้ว แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ ถ้าคุณอยากยิ่งใหญ่ คุณก็ต้องเป็นแบบหนึ่งดาบ ความสำเร็จที่ไม่ได้มาง่ายๆ ความสำเร็จมาด้วยความพยายาม ความสำเร็จมาจากความอดทน ความสำเร็จมาจากการฝึกฝน ถ้าคุณไม่ฝึกฝน คุณจะทำงานได้ไหมคะ ไม่ได้ ถ้าคุณไม่ฝึกฝน คุณจะสอบได้ไหมคะ ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากการฝึกฝนของคุณนั่นเอง นี่คือความสำเร็จผลกำไรชีวิตที่คุณจะได้มา นั่นเองนะคะ ฟ้าใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว นับจากนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้ เวลานี้ สิ่งดีๆภายในหนึ่งวันนี้ นั่นเอง ทำไมถึงภายหนึ่งวันแม่หมอ เพราะมันขึ้น The Tower นั่นเองอย่างช้าหนึ่งอาทิตย์ นั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆกำลังจะหลุดออกไปจากคุณ หลุมดำในชีวิต อุปสรรคปัญหากำลังจะจบนะคะ และนะคะ ความเจริญรุ่งเรือง การเงินจะเข้ามาสู่คุณ นี่แหละค่ะนะคะ คือบทเรียนชีวิตบางสิ่งบางอย่างถึงเจาะจงให้คุณได้เห็นคลิปนี้นะคะ คุณเห็นตอนไหนแสดงว่าดวงคุณกำลังจะเข้าไปสู่เป้าหมายในสิ่งในสิ่งที่คุณวางไว้นั่นเองนะคะ และนี่ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะในเรื่องการงานนะคะ การงานของคุณนับจากนี้ นะคะ ที่เคยมีปัญหาที่เคยสะดุดหรืออะไรต่างๆ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตใหม่ในเรื่องการงาน การเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณไปสอบนะคะ ถ้าคุณไปสอบคุณฝึกฝนเรียบร้อยแล้ว คุณอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้ว คุณเตรียมรับข่าวดีประกาศผลได้เลยค่ะนะคะ เพราะอะไรคะ นี่คือเด็กถือไม้เท้านะคะ คนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีความสำเร็จตั้งแต่เด็กน้อยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ผลงานของคุณกำลังจะเป็นที่ประจักษ์นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะนะคะ นี่คือนะคะ คิงถือดาบ คิงถือดาบคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณจะประสบความสำเร็จกว่าบารมีคุณจะมาถึง และนี่คือบารมีคุณมาถึงแล้ว ตำรับตำรานะคะ โอกาสใหม่ๆที่คุณวางไว้จะประสบความสำเร็จในปี สองห้าหกแปด นับจากนี้นั่นเองนะคะ บางคนนะคะ กำลังคุณกำลังจะได้รับความภาคภูมิใจจากลูกของคุณนั่นเองนะคะ นี่คุณเห็นไหมคะนะคะ เด็กถือไม้เท้านั่นเองสิ่งที่คุณเพียรพยายามนะคะ แล้วคุณก็เข้าใจบางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบารมีของคุณเกิดขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ แล้วคุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงิน คุณจะหาเงินเก่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนหาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว Page of Pentacles นะคะ ถ้าคุณกำลังทำงาน คุณก็ผ่านโปรในการฝึกงานแล้วนั่นเองนะคะ นะคะ ใครที่ทำงานนะคะ ได้รับบรรจุหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ คุณจะเห็นช่องทางทางด้านหาเงินใหม่ๆ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เจาะจงให้คุณได้เห็นคลิปนี้เพื่อส่งโอกาสดีๆ ให้คุณนั่นเองค่ะ ไปค่ะ ความพ่ายแพ้นะคะ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบคือความพ่ายแพ้ เวลานะคะ เจอปัญหาอะไรนะคะ โอ้ นะคะ อย่าไปดูถูกใคร คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวด ใครที่เข้ามาหาคุณนะคะ ใครที่ทำร้ายคุณ หรือนะคะ ใครที่เหยียบย่ำคุณเวลาช่วงที่คุณจม ก็ต้องไม่ ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ทุกคนคะ สิ่งใดที่เขาทำ เดี๋ยวเขาจะรับไปเอง นั่นเองนะคะ เมื่อคุณมีความสุขแล้ว คุณก็อยู่แบบตัวของคุณ อย่าเอาตัวไปเล่นกับไฟ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ปัญหาเห็นไหมคะ เห็นตัวปัญหาไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าคุณไม่เอาอารมณ์ไปร่วม แล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา มันจบแน่ค่ะ ปัญหาของคุณกำลังจะจบนะคะ เป็นปัญหาเรื่องการงานนะคะ ปัญหาเรื่องการงานแน่นอนนะคะ ให้คุณใจเย็นๆ แล้วคุณอย่าเอาอารมณ์ไปร่วม ถ้ามีคนมาท้าทายคุณ ก็ขอให้คิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือถ้าคุณระงับอารมณ์ไม่ได้ เดินออกไปห้องน้ำ เดินออกไปไหนก็ได้ค่ะนะคะ นี่คือห้าไม้เท้า คุณจะได้เรียนรู้ว่าใครที่อยู่กับคุณจริงๆ เวลาคุณไม่เหลือใคร นั่นเองค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างได้เลยค่ะนะคะ ความสุขของคุณกำลังจะได้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ความทุกข์ที่คุณเจออยู่นับจากนี้นี่ค่ะนะคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตมือที่มองไม่เห็นมาช่วยปลดล็อกคุณแล้วนะคะสิ่งต่างๆจะจบลงอย่างง่ายดายและความสุขภายในสามเดือนนี้คุณเตรียมรับข่าวดีหรือสามอาทิตย์ก็ได้ให้โฟกัสที่เป้าหมายของคุณเพราะอะไรคะคุณคือผู้ยิ่งใหญ่นี่คืออะไรคะ ดี เอ็ม Page พระแม่ธรณีก็มาหาคุณถ้าคุณจะมีเบบีคุณมีเบบีแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งสร้างความสุขให้ตัวเองโฟกัสที่เป้าหมายเท่านั้นเองนะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามความสุขเงินทองหลั่งไหลเข้ามาแต่อุปสรรคปัญหาครั้งนี้มันจะสอนให้คุณได้เข้าใจชีวิตโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นนั่นเองนับจากนี้โลกใบใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้วนับตั้งแต่คุณเข้ามาดูคลิปนี้บางสิ่งบางอย่างกำลังจะทยอยส่งความสุขให้กับคุณทั้งเรื่องการงานการเงินและครอบครัวนั่นเองค่ะและเช้าวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ